ธานี เปิดแล้วงานบุญ งานประเพณีวันลอยกระทงวัดตะพังสามโคก ชาวบ้านร่วมงานคึกคัก วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบแปดจุดศูนย์ น.ผู้สื่อข่าวรายงานจากวัดตะพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ทางวัดตะพังได้จัดงานประเพณีวันลอยกระทง มีประชาชนมาเที่ยวงานกันอย่างคับคั่ง มีพระครูขันติธรรมรัตน์เจ้าวาดวัดตะพัง พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์กำลังดูแลความเรียบร้อยภายในวัด ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน ส่วนบรรยากาศงานเทศกาลวันลอยกระทงวันแรก เป็นไปด้วยความคึกคัก มีพี่น้องประชาชนมาเที่ยวงานเป็นจำนวนมาก เริ่มเวลา สิบแปดจุดศูนย์ น.มีประชาชน ทั้งใกล้และไกลต่างเดินทางมาที่วัดตะพัง ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน วัดมีการเปิดลานบุญต่างๆ เพื่อให้พี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงาน ได้ร่วมทำบุญ ในแต่ละกองบุญ มีการบูชาดอกไม้ธูปเทียน เข้าพิธีสะเดาะเคราะห์ปีชง ล้างคำสาบาน ร่วมเป็นเจ้าภาพซื้อที่ดินถวายวัด มีพระป่ารอยฟ้า รอยประทีปสะเดาะเคราะห์ มีการบูชากระดิ่ง ถวายหลวงพ่อโต นอกจากนี้ยังมีพระครูขันติธรรมรัตน์เจ้าวาดวัดตะพัง ทำพิธีสวดนพเคราะห์มหาจักร มหาจักรพรรดิใหญ่ซึ่งมีห้าวันเท่านั้น ทำบุญบรรจุพระประจำวันเกิด และแผ่นหนุนดวง ประจำวันเกิด ใต้ฐานพระประจำวันเกิดในแต่ละวัน รวมเก้าวัน พร้อมเจิมหน้าผากลงณเศรษฐีโภคทรัพย์ให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วย มีการออกร้านค้าเป็นจำนวนมาก ทั้งอาหารคาวหวานก๋วยเตี๋ยวไว้บริการพี่น้องประชาชน ที่มาเที่ยวงาน ประเพณีวันลอยกระทงวัดตะพัง นอกจากนี้ยังมีการแสดงลิเกคณะประสิทธิ์วงนิน พร้อมภาพยนตร์อเนกมงคลฟิล์ม ให้ชมฟรีทุกคืน งานเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในวันที่ ยี่สิบหก และวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นวันลอยกระทง ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมพิธีอาบน้ำมนต์คืนเดือนเพ็ญ เพื่อเสริมสิริมงคล เสริมเสน่ห์การงาน ชำระล้างสิ่งอัปมงคล เริ่มตั้งแต่เวลา ยี่สิบจุดสามศูนย์ น.เป็นต้นไป รวมสองวัน สุดท้ายนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชน อย่าลืมมาเที่ยวงานที่วัดตะพัง ตำบลเชียงรากใหญ่ อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี งานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานที่จอดรถสะดวกสบายและกว้างขวาง พร้อมต้อนรับพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานอย่างเต็มที่ วัดติดกับถนนใหญ่ ถนน สามสี่เจ็ด เดินทางสะดวกหาง่าย News24 สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี